สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงรายการฟุตบอลสี่เส้าที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ สำหรับปลายเดือนนี้นะครับอีกเวลาอีกไม่กี่วันนะฮะ รายการนี้ ทีมชาติไทยชุด U20 ของเรานะครับได้รับเทียบเชิญจากทางสมาคมฟุตบอลแห่งชาติเกาหลี ในการร่วมแข่งขันฟุตบอลสี่เส้านะครับรายการ Seoul Earth on Us Cup ปี 2024 ครับโดยจะมีทีมร่วมแข่งขันที่น่าสนใจมากก็ได้แก่ทีมชาติไทย นะครับทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งเป็นเจ้าภาพ และทีมชาติอาร์เจนตินา แล้วก็ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ4ทีมครับเป็นทีมที่ ทุกทีมไม่ธรรมดาครับ ทีมชาติเกาหลีที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็เป็นทีม ที่อยู่อันดับ3ของเอเชียครับ แล้วก็ส่วนทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยคือทีมอันดับ1ของโลกเลย แล้วก็ทีมชาติอินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแชมป์รุ่นนี้มาหมาดๆครับ ที่เมืองสุราบายาซึ่งเอาชนะทีมเราไป1-0 แล้วก็เราได้รับเกียรติจากสมาคมฟุตบอลเกาหลีอย่างยิ่งนะครับในการเชิญไปร่วมรายการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เล็กๆนี้นะครับแต่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะทีมชาติไทยเรานะฮะที่ชุด U20 เนี่ย จะได้รับฝีเท้ากับทีมระดับโลกจริงๆโดยเฉพาะอาร์เจนตินาเนี่ย ถ้าทีมชุดใหญ่ของเขาเขาก็อยู่ ranking อันดับ1ของโลกแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจมาก ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอบพระคุณเพื่อนชาวอินโดนีเซียนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็ ลักษณะที่มีไมตรีจิตมิตรภาพอย่างยิ่งกับทีมชาติไทย นะครับก็ขอบพระคุณอย่างมาก ก็พูดในเชิงลักษณะว่าทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ย ควรจะจับมือร่วมกันสร้างสรรค์ฟุตบอลในย่านอาเซียนของเราให้ไปสู่ระดับ เอเชียระดับโลกด้วยกัน ยินดีครับผมคิดว่าแฟนบอลไทยทุกคนก็รับมิตรภาพนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมติดตามข่าวสารนะครับรายการฟุตบอล Seoul Earth on Us Cup ปี 2024 ที่ เกาหลีนี้นะครับข่าวสารต่างๆเนี่ยที่ประเทศอินโดนีเซียเขาจะตีข่าวกันแทบจะทุกสำนักพิมพ์เลย นะครับในเว็บไซต์ต่างๆของ สำนักข่าวอินโดเนี่ยลงข่าวการที่อินโดนีเซียจะพบกับอาร์เจนตินาแล้วก็เกาหลีใต้กับไทยเนี่ย ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากในวงการฟุตบอลเขานะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเริ่มต้นในปลายเดือนนี้วันที่ 28 เนี่ย เขาทำข่าวกันคึกคักมาก นะครับแล้วทางอินโดนีเซียเนี่ยเท่าที่ผมอ่านดูเนื้อข่าวเนี่ย เขาให้เกียรติทีมชาติไทยชุด U20 และสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเราอย่างมาก นะครับถือว่าเป็น ทีมที่ อาจจะร่วมกันนะครับไปแข่งขันกับ ทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างอาร์เจนตินา แล้วก็ทีมอันดับ3ของเอเชียชั้นนำของเอเชียอย่างเกาหลีใต้ ถึงในบ้านครับ ที่เป็นเกียรติของชาวอาเซียนที่จะได้ร่วมการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้า ถึงแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรสี่เส้าเล็กๆ แต่ก็ถือเป็นนัดที่ยิ่งใหญ่นะครับ ผมบอกไว้เลยครับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ในระดับเอเชียถึงแม้จะชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ในรุ่น U20 เนี่ย เรายังไม่มีโอกาสนะ จะได้เจอทีมอย่างอาร์เจนตินาเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาส น้อยนะครับหรือมีโอกาสบางครั้งเท่านั้นที่เราจะได้พบกับทีมชั้นนำของเอเชียอย่างเกาหลีใต้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่ง ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซียแล้วก็แฟนบอลอินโดนีเซียแล้วก็สำนักข่าวต่างๆเขาตื่นเต้นมากครับ เขาทำข่าวรายละเอียดถี่ยิบเลยครับเกี่ยวกับรายละเอียดการแข่งขัน นะครับแตกต่างจากบ้านเราอันนี้ผมเข้าใจได้นะที่เกี่ยวกับเรื่องกระแสเนี่ยถ้าผมคิดว่าเราจะเปรียบเทียบกับ ชาติเพื่อนบ้านของเราในหลายชาติในย่านอาเซียนเนี่ย ผลการแข่งขันที่ผ่านมาใช่ครับ อาจจะมีความผิดหวังในรูปแบบฟอร์มการเล่นแต่ผมคิดว่านะ กระแสข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทีมชาติไทยชุด U20 ทีมนี้เนี่ย ที่จะไปแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นก้าวย่างสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับนักเตะทีมชาติไทยในรุ่นเยาวชน ซึ่งผมเคยพูดมาตลอดว่ารุ่นเยาวชนของเราเนี่ยในระหว่างพัฒนาการจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องหมั่นนะฮะ ลงวัดฝีเท้าหรือว่าอุ่นเครื่อง กับทีมในระดับโลกหรือระดับแรงกิ้งสูง ครั้งนี้เป็นโอกาสทองอย่างมากเลยครับที่นักเตะเยาวชนไทยรุ่น U20 ของเราเนี่ย จะได้มีโอกาสนะครับได้ลงเล่นกับทีมแรงกิ้งอันดับหนึ่งของโลกอย่างอาร์เจนตินา ซึ่งมันไม่ใช่ง่ายๆครับจะได้พบกับอาร์เจนตินาเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างเขามาเตะกับเรานะ โอกาสที่เราจะเจอทีมในอเมริกาใต้ทีมชั้นยอดขนาดนี้เนี่ยหาไม่ได้ง่ายครับ และมันเป็นเรื่องที่เราควรจะติดตามนะครับว่าการแข่งขันจะเป็นอย่างไรบ้างและพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ผมจะไม่เดาการแข่งขันไว้ก่อนครับ เพราะผมคิดว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถึงเวลานะครับเหลือเวลาอีก3อาทิตย์นะครับการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันที่28สิงหาคม28เดือนนี้แหละครับ วันนี้ก็วันที่2แล้วเหลือเวลาแค่26วันนะครับ เหลือเวลาอีก3อาทิตย์กว่าเนี่ยเราจะได้รับชมแมตช์การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้แล้วซึ่งทางอินโดนีเซียเนี่ยโดยเฉพาะโค้ชนะครับเขารู้สึกยินดีอย่างมากในการเดินทางไปแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเขาจะได้พาเด็กๆของเขาเนี่ยได้ไปวัดฝีเท้ากับทีมชั้นนำของโลกและทีมชั้นนำของเอเชีย ร่วมกับทีมชาติไทย ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ทาง ส่วนสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางสโมสรบุรีรัมย์นะครับที่ทำทีมชุดนี้นะครับ ผมคิดว่าก็ต้องมีการเตรียมการนะครับการแข่งขันครั้งนี้จะเริ่มต้นก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่น U20 ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยเราคือที่บุรีรัมย์ นะครับที่สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็หลังจากทัวร์นาเมนต์สีเศร้านี้เพียงอาทิตย์เดียวครับเราก็จะกลับมาแข่งขันที่บ้านเรา ในการคัดเลือกนะฮะในทัวร์นาเมนต์คัดเลือก ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียของรุ่น U20 การไปโซลในครั้งนี้นะครับ เราจะได้แข่งกัน3แมตช์แข่งกัน3แมตช์ โปรแกรมการแข่งขันคร่าวๆนะครับวันที่ 28 สิงหาคม 2024 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับ ในรุ่น U20 วันศุกร์ที่ 30 เดือนสิงหาคม 2024 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับ ก็ถือว่าเป็นนัดล้างตาครับในนัดชิงชนะเลิศว่าเราจะสามารถชนะอินโดนีเซียได้หรือไม่หลังจากที่เราแพ้มา 1-0 นะครับในวันที่ 30 เดี๋ยวรู้กันครับ แล้วก็แมตช์สุดท้ายครับเป็นแมตช์ที่น่าดูอย่างยิ่งก็คือวันที่ 1 เดือนกันยายนนะครับปี 2024 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอาร์เจนตินาครับ นี่เป็นแมตช์ที่ผมคิดว่า น่าดูน่าตื่นเต้นมากว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับนะครับฝีเท้าของนักเตะไทยรุ่น U20 เนี่ยหรือ U19 นะถ้าเราคุ้นเคยแต่ตอนนี้ผมขอเรียก U20 แล้วกันเป็นทางการหน่อย สำหรับ U19 เนี่ยเขาใช้เรียกสำหรับการแข่งขัน ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนซึ่งมันผ่านไปแล้วครับ แต่ต่อไปนี้ผมขอเรียกตามระบบมาตรฐานฟีฟ่าแล้วกันคือ U20 ทีมชุดนี้นะครับนำโดยธนกิจโชติเมืองปักนะครับที่มีฝีเท้าที่ค่อนข้างจะโดดเด่น แล้วก็ เคเลนทันดอร์ไลอันนะครับแล้วก็มีหลายๆคนครับชโนไทยคงมิง ก็มีนักเตะหลายๆคนผมคิดว่าน่าจะมีฝีเท้าที่อยู่ในระดับที่มาตรฐานนะครับในการเล่น ส่วนโค้ชเอเมอร์สันเปเรราเนี่ยสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับ มันมีเวลาเตรียมการ3อาทิตย์เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านแท็กติกพอสมควรในการที่จะนำพาทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ ไปวัดฝีเท้ากับทีมระดับโลกกับทีมระดับต้นๆของเอเชีย ดังนั้นนะครับกำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ ส่วนการจะเพิ่มเติมตัวผู้เล่นเข้าไปในทีมนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรารอดูอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าจะขยับกันอย่างไร ทัวร์นาเมนต์สีเศร้านี้นะครับที่กรุงโซลเนี่ย Seoul Earth on Us Cup ปี 2024 เนี่ยที่อินโดนีเซียเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะแฟนบอลเขาสนใจมากครับเรื่องนี้ เป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะมีเกือบทุกหน้าสำนักข่าวในเว็บไซต์ แตกต่างจากที่ไทยเรานะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะ มันเป็นข่าวที่เงียบมาก ความจริงแล้วนะครับรอยต่อระหว่างทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามล้วนสำคัญทั้งนั้นครับ และผมเองเนี่ยมีความคิดเห็นนะนักเตะไทยเราไม่ได้แย่เลยนะครับในสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะให้การสนับสนุนประชาสัมพันธ์ฟุตบอลสีเศร้าครั้งนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ทีมชาติไทยทีมนี้นะครับ U20 ทีมนี้ คือทีมรองแชมป์อาเซียนครับแพ้ทีมชาติอินโดนีเซียมาแค่ประตูเดียว และเรากำลังจะไปแข่งขันกับทีมระดับโลกอย่างอาร์เจนตินา นะครับที่กรุงโซล ในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ครับแมตช์แรก นี่เป็นสิ่งที่ผมจะติดตามข่าวผมจะมารายงานเรื่องนี้เกือบทุกวันเลยครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนเพื่อน แฟนบอลชาวอินโดนีเซียที่ มีไมตรีจิตมิตรภาพนะครับเป็นน้ำใจนักกีฬานะเป็นน้ำใจมิตรภาพ และผมไปนั่งดูเว็บไซต์ของอินโดนีเซียเนี่ยผมรู้สึกอิจฉาบรรยากาศฟุตบอลในอินโดเหมือนกัน ว่าเขามีความสุขมากในการ ดูข่าวเหล่านี้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่านะถ้าเราจะมองดูเกมฟุตบอลแบบใจกว้างแล้วเนี่ย ทีมชาติอินโดนีเซียกับเราก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับเรื่องฝีเท้านะ ถ้าเราไม่มาตั้งแง่เกี่ยวกับเรื่องระบบการเล่นนะ ผมคิดว่ากระดูกบอลวิธีการเล่นต่างๆเราไม่ได้ด้อยกว่าอินโดนีเซียเลย ดังนั้นนะครับผมเห็นใจน้องๆทุกคนในU20 ผมจะให้กำลังใจอย่างเต็มที่ครับ และทัวร์นาเมนต์สี่เส้าครั้งนี้ที่กรุงโซลเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ดูนะ ถึงเราจะไปแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในรอบสุดท้ายแต่ผมคิดว่าผมคงไม่ได้มีโอกาสได้ดูทีมชาติไทยเตะกับอาร์เจนตินาแบบนี้ครับ จะแพ้จะชนะไม่สำคัญครับอย่างไรผมก็เชียร์อย่างไรผมก็ยินดีที่เด็ก U20 ของเราเนี่ยได้มีโอกาสปะทะฝีเท้ากับทีมใน ranking อันดับหนึ่งของโลกประเทศที่อยู่ในอันดับหนึ่งของโลกทางด้านฟุตบอลเนี่ย ถือว่าเป็นแมตช์ที่ น่าตื่นเต้นที่สุดในรอบปี ซึ่งทางอินโดนีเซียเขาตื่นเต้นมากครับกับทัวร์นาเมนต์เล็กๆนี้นะครับ ดังนั้นนะครับผมจะติดตามข่าวเรื่องนี้มารายงานให้เพื่อนๆทราบเป็นระยะระยะครับ